วนทางไหนฮะทางไหนก็ได้ใช่ไหม
วนทางไหนฮะ
พร้อมนะครับ
เร็วให้ไวให้ไว
นะครับเปลี่ยนในเส้นครับในเส้น นะครับในเส้นนะครับ
เก่งแล้ว โดดออกไปเลย
เร็วเข้ามาเร็ว
เลยเอาเข้าไปโดด
โดดไปเลยโดดโดด เอาจากคุณเติมเอาโดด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 ใกล้ๆโดดใกล้ๆโดดใกล้ๆ
ที่ไปเลย
โดดใกล้ๆจิ๋ว ใจเย็น
เลย ไปเลยรถไป
โดดโดดใจเย็น
ตกลงสีอะไรชนะครับ สีเหลือง สีเหลืองแล้วก็ เขียว แดงฟ้า ออก
ก็ทำได้ดี
เอากองเชียร์เชียร์ต่อไปครับฟ้าผู้เชียร์ครับมีคะแนนเชียร์ครับ